น้ำพริกปลากระป๋องเราเสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู น้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีปลากระป๋องสองกระป๋องมะนาวค่ะ กระเทียมสับ หอม หอมหั่นหอมเนาะ ใส่พริกป่น ผงนัว แล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ปกติถ้าใครชอบชอบเปรี้ยวน้ำมะขาม ก็ใส่น้ำมะขามนะคะ แต่สุภาพรไม่มีน้ำมะขามก็เลยใช้เป็น มะนาวแทนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ มาดูวิธีทำ ผัดน้ำพริกปลากระป๋องกันค่ะ เราตั้งน้ำมันเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ โอ้ยจะหลุดมืออยู่เรื่อยเลย พอกระเทียมเหลืองแล้วเสร็จก็ใส่ หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เจียวหอมต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมเขาจะสุกเร็วกว่ากระเทียมค่ะ ให้กระเทียมเหลืองก่อนนะคะ ค่อยใส่หอมค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดหอมกับกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆจนเหลืองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ หอมกระเทียมเราก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาใส่ปลากระป๋องกันเลยค่ะ ผัดผัดปลากระป๋องแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ยีปลากระป๋องแบบนี้ค่ะ ให้ยีปลากระป๋องแตกๆค่ะ พอได้ที่เราต้องการแล้ว ความเข้มข้นที่เราต้องการก็มาเติม อุ้ยกระเด็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เติมพริกตามต้องการเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า สุภาพรใส่ไปห้าช้อนน้อยๆค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาค่ะ ผงนัวค่ะเพื่อนๆค่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> อืม <coughs> ทำน้ำพริกไม่มีจามเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ อืม บีบมะนาวค่ะ มะนาวเราลูกใหญ่เราจะบีบไปหนึ่ง แค่หนึ่งลูกค่ะเพื่อนๆค่ะเราจะบีบมะนาวไปหนึ่งลูก นี่ค่ะ ผัด เราก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ชิมรสชาติตามต้องการเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่น้ำตาลเมื่อกี้สุภาพรใส่น้ำตาลไปด้วยหนึ่งช้อนนะคะ เราจะมาชิมกันเลยค่ะ ขอชิมกันนะคะ โอเคค่ะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้ว เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่าเราจะทำวิธีกันแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องเราน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุภาพรจะใส่สูตรง่ายๆของสุภาพรไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ